Yeah. Came at seventeen. Damn.
Give me my money. Give me my money.
ครับพี่กราบสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับพี่วันนี้ณรงค์มีรถของ Kawasaki นะครับพี่ตัวนี้เป็นตัวเขียวขาวม่วงนะครับพี่เป็นล้อสีส้มนะครับแล้วก็ เอส อี นะพี่ตัวนี้เนาะ ก็ตัวนี้นะครับพี่มีเล่มมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับพี่ภาษีเต็มปีหกห้านะครับเพราะว่าป้ายเดิมณรงค์ยังไม่ได้ถอดไว้นะครับพี่ณรงค์ยังไม่ได้ถอดไว้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับพี่ดูส่วนป้ายเนาะ เห็นไหมพี่ หนึ่งกค เก้าหกหนึ่งนะครับพี่เห็นไหมพี่ เนาะเห็นไหมครับอ่าแต่เนี้ยเป็นป้ายใหม่นะครับพี่เป็นป้ายใหม่แล้วนี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับพี่เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนรถคันนี้นะพี่จะว่าเก็บงาน นิดหน่อยนะพี่เนาะเก็บงานนิดหน่อยนะครับพี่พอให้ลื่นหูลื่นตาเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับพี่ตอนนี้ฝนกำลังจะตกเลยนะครับพี่ฝนกำลังจะตกเลยเนาะฟ้าก็ร้องด้วยนะครับพี่ฟ้าก็ร้องด้วยเนาะ อ่าก็วนดูรถก่อนครับพี่วนดูรถก่อนเนาะรถสภาพประมาณนี้เลยนะครับพี่ วันนี้นะลงอาจจะมีหนวดมีเขาอาจจะมอมแมมหน่อยนะครับพี่เพราะว่าวันนี้รีบเนาะรีบมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ serpico นะครับพี่ สวยๆเลยนะครับพี่คันนี้เนาะ ก็รถคันนี้นะครับพี่รถคันนี้จะบอกว่ารถคันนี้นะครับมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะพี่ภาษีเต็มปีหกห้านะครับชุดสีนะพี่ชุดสีใหม่กิ๊บเลยชุดสีใหม่สวยนะครับพี่ ชุดสีใหม่สวยนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนนะครับพี่เครื่องเครื่องทำใหม่ยกลูกนะครับพี่เครื่องทำใหม่ยกลูกวาล์ว เปลี่ยนใหม่ให้นะครับพี่วาล์วเนาะสำหรับวาล์วนะครับพี่ แล้วก็ คาบูเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับพี่เนาะคาบูเปลี่ยนใหม่นะครับพี่สตรงสติกเกอร์เราตัดมาให้เรียบร้อยนะพี่อ่าส่วน ล้อเป็นล้อแม็กนะครับพี่ยางขอบสิบแปดนะครับหลังหน้าสิบเจ็ดนะครับพี่ ไอ อาร์ ซี นะครับส่วนยางนะครับพี่แล้วก็ระบบไฟใช้งานได้ครบเลยนะครับพี่มีแบตเตอรี่อ่อนๆนะครับตอนนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับพี่ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ อาวนดูรถเลยพี่ ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะครับพี่ ไฟเลี้ยวหลัง โอเคนะครับใช้งานได้ ไฟเลี้ยวหน้าใช้งานได้นะพี่ ไฟหน้าใช้งานได้นะครับพี่ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับพี่วันนี้ณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่สำหรับวันนี้ฝนตกแล้วนะครับพี่คันนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับพี่สำหรับรถ serpico คันนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับพี่บิดติดมือวาล์วเปิดทำงานได้ปกตินะครับพี่ตัวนี้เป็นรถ กำลังอยู่แล้วนะพี่ไม่ใช่รถรอบเนาะเป็นรถกำลังอยู่แล้วนะพี่ไม่เหมือนพวก ที แซด อาร์ นะครับพี่ ที แซด อาร์ เนี่ยจะต้องรอรอบรออะไรแล้วตัวตัวนี้เนี่ยมากระแทกปุ๊บมาเลยนะครับเป็นรถกำลังที่ดีมากนะครับพี่สำหรับคันนี้เนาะ ก็ไหนๆฝนก็ตกแล้วนะครับพี่ ตามนี้เลยนะพี่ชุดทรงชุดสีสวยถ้าใครอยากได้รถมอเตอร์ไซคันนี้นะครับพี่ วันนี้ณรงค์เอามาขายให้กับ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะพี่เนาะเอามาขายให้กับ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลย คนที่งบน้อยๆนะครับพี่อยากจะได้รถ serpico ไปครอบครองนะครับพี่ ขอให้กดติดตามผมเท่านั้นนะครับพี่เดี๋ยวผมจะขายให้ราคาพิเศษกันเลยนะครับนี่สำหรับวันนี้เนาะเพราะว่าณรงค์ก็เพิ่งเปิดช่องใหม่กันด้วยนะครับมีผู้ติดตามแค่พันกว่าคนนะครับพี่เนาะเพราะว่า ช่องเก่าของณรงค์เนี่ยอาจจะบินไปแล้วนะครับพี่บินไปไหนก็ไม่รู้นะครับพี่ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เคยติดตามช่องเก่าของณรงค์เนาะแล้วก็เห็นณรงค์ในวันนี้ก็ขอให้กดติดตามกันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับพี่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ serpico สีเขียวเนาะบิดติดมือนะครับพี่คันนี้เนาะเพราะว่าไม่อยากจะเบิ้ลมันมากนะครับพี่เดี๋ยวมันจะพังเอาแต่ รถคันนี้มีกล่องนะครับพี่เป็นกล่องไฟใหญ่นะครับพี่แล้วก็เครื่องอย่างนี้นะพี่เครื่องดีนะครับพี่รถคันนี้บิดติดมือมากนะครับ ถ้าใครสนใจราคาเบาๆเนาะราคาเบาๆเลยนะครับพี่คันนี้เนาะอ่ะวนดูรถอีกสักหนึ่งรอบนะครับณรงค์จะจะจะจบคลิปแล้วนะครับพี่เพราะว่าฝนปล่อยๆลงมาแล้วนะครับพี่ฝนปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าใครสนใจนะครับพี่ผมบอกแล้วได้เลยนะพี่ว่าผมขายไม่แพงนะครับพี่คันนี้นะขายไม่แพงนะครับพี่ ขอให้คนที่ซื้อ เป็นคนติดตามในช่องของรถมือสองยุค เก้าสิบ เป็นพอนะครับพี่เนาะ ขอให้ เอฟ ซี ได้กันไปครอบครองนะครับพี่สำหรับคันนี้เนาะใครไวใครได้นะครับพี่ใครไวใครได้เนาะเพราะว่ารถคันนี้ณรงค์จะขายแบบว่า เฮ้ยราคานี้ขายได้เหรออะไรประมาณนี้เลยนะพี่ราคานี้ขายได้เหรอเพราะว่าคันนี้ผม ได้มา ไม่แพงเท่าไหร่นะพี่ผมซื้อไว้นานละหลายปีละคันนี้เนาะแต่ ตอนนั้นที่ซื้อราคามันก็ไม่ไม่ไม่ได้แรงมากมายนะครับพี่ประมาณ โอ้หลายปีแล้วนะครับพี่เนาะแต่วันนี้กระแส ยอดนิยมนะครับพี่กระแสสองทีเนี่ยอะไรไม่เกิน Serpico นะครับตอนนี้เนาะเป็นตัวที่แบบ ราคาไม่ตกนะครับพี่ราคาไม่ตกด้วย เล่นกันอยู่ได้ตลอดนะพี่เล่นกันได้ตลอดเลยราคาไม่ตกแล้วก็ จอดตรงไหนก็หล่อตรงนั้นนะพี่เนาะจอดตรงไหนก็หล่อตรงนั้นนะครับพี่สำหรับ Serpico นะพี่เนาะ ก็คันนี้นะครับพี่ คันนี้อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมเลยเนาะดูรถได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ งั้นนะพี่วันนี้ณรงค์ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่ฝนมาแล้วฝนมาแล้วนะพี่ฝนตกแล้วเนาะ เห็นเม็ดกันหรือเปล่าพี่นี่เห็นไหม เต็มรถเลยนะครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่กดติดตาม หรือว่าเคยเห็นณรงค์ก็กดติดตามกันเข้ามานะครับพี่เนาะเดี๋ยวณรงค์จะเอารถดีๆสวยๆแบบนี้มานำเสนอเรื่อยๆราคาถูกๆนะพี่ขอบพระคุณมากครับ